จากประเด็นที่ทางท่านทนายสมเกียรติออกมาไลฟ์สดนะครับในวันที่ 29 เมษายน ปี 64 ซึ่งก็ระบุว่าอาจจะมีการดำเนินคดีในเรื่องของมัญญาทนายความกับทนายความท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีการระบุนะครับว่าทนายท่านนั้นเนี่ยเคยดูแลคดีให้ลุงพลด้วยนะครับ ผมก็ต้องกลับมาสะดุ้งอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าไม่ได้บอกนะฮะว่าไว้ผมทรงอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องตื่นเต้นละเอ๊ะตกลงทนายรัชพลจะถูกร้องเรียนเรื่องมัญญาทนายความหรือเปล่านะครับ ก็มานั่งคิดนะเอ๊ะผมก็ไม่ได้มีพฤติการที่เอาความลับของลูกความไปเปิดเผยนะ เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามนะฮะก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าทางท่านทนายสมเกียรตินะครับ จะมีการดำเนินคดีกับทนายท่านใดนะครับ แล้วก็ไว้ผมทรงอะไรนะครับ อันนี้ต้องรอลุ้นนะครับ แต่ว่าเท่าที่ฟังมาเนี่ยครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทนายเนี่ยครับเขามีหน้าที่รักษาความลับของลูกความหรือเปล่านะครับ ก็มีนะครับเขามีกฎหมายอยู่นะครับในคนที่เป็นทนายความนะฮะเขาจะมีข้อบังคับสภาทนายความว่าด้วยมัญญาทนายความนะครับ ปี 2529 นะครับ ซึ่งเขาก็มีหลักอยู่นะครับว่าในข้อ 11 นะฮะก็ระบุว่า ห้ามนะครับทนายนะครับเปิดเผยความลับของลูกความที่ได้รู้ในหน้าที่ของทนายความนะครับ เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากลูกความนั้นแล้ว หรือโดยอำนาจของศาลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นทนายความหรือว่ามีอาชีพทนายความเนี่ยครับก็มีหน้าที่ในการรักษาความลับของลูกความเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าหากว่าเอาความลับของลูกความเนี่ยไปเปิดเผยนะครับ โดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ไม่ว่าจะไปเปิดเผยให้ใครก็ตามนะครับ หรือว่าเปิดเผยคนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามด้วย อันนี้ยิ่งผิดไปใหญ่เลยนะครับ ยกเว้นนะครับ ถ้าในอำนาจหรือว่าตามกฎหมายเนี่ยมันต้องเปิดเผย ก็อาจจะต้องเปิดเผยนะครับ แต่ว่าโดยหลักแล้วนะครับจะไปเปิดเผยทั่วไปเนี่ยไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นนะฮะ ถ้าหากว่าใครเป็นทนายความของฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วเอาความลับของลูกความนะครับไปเปิดเผยให้กับอีกฝ่ายหนึ่งรู้เนี่ยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเข้าข่ายเป็นความผิดฐานตามมัญญาทนายความนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามันไม่เป็นความผิดอ่ะถึงแม้ว่าจะไม่เป็นคดีเนี่ยครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าหน้าที่หรือว่าอาชีพของทนายความเนี่ยย่อมควรที่จะเก็บรักษาความลับของลูกความนะครับผม ส่วนถ้าหากว่า ประชาชนท่านใดนะครับ ไปปรึกษาทนายความนะครับ แล้วก็พบเจอทนายความหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากทนายความนะฮะหรือว่ามีพฤติการที่ทนายความเนี่ยครับเอาความลับของตัวเองนะครับ ไปเปิดเผยให้คนอื่นได้รับรู้แล้วก็ได้รับความเสียหายนะครับ ก็สามารถที่จะไปร้องเรียนได้ครับ ถามว่าไปร้องเรียนที่ไหนครับ สภาทนายความในท้องที่ที่ใกล้บ้านนะครับ คือสภาทนายความเขาจะมี สำนักงานนะครับอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ หรือว่าตามจังหวัดต่างๆ ก็ลองค้นหาใน Google ดูนะครับสภาทนายความจังหวัดนู้นจังหวัดนี้นะครับก็สามารถที่จะไปร้องเรียนได้นะครับ ว่าทนายความของเราเนี่ยเอาความลับของเราไปเปิดเผยทำให้เราได้รับความเสียหาย หรือว่าทนายความโกงเงินหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับทนายความก็สามารถที่จะไปร้องเรียนได้ตามสำนักงานทนายความในพื้นที่ของท่านนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ฟังแล้วนะครับก็จะได้ความรู้ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าหากว่าอย่างเรื่องนี้ครับก็เป็นเรื่องของทนายความนะครับ ถ้าหากว่าท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมจากทนายความนะฮะก็สามารถที่จะไปร้องเรียนกับสภาทนายความตามพื้นที่ได้นะครับผม